What we do here is go back, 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 back.
สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ วันนี้ก็นะครับสินค้านะครับคุณภาพนะครับจากค่ายNASAนะครับ ของดีเมืองอุดรครับของดีจากคนไทยเพื่อคนไทยนะครับ ตัวนี้นะครับเข้าใหม่อีกหนึ่งพ่วงนะครับ เข้าใหม่อีกหนึ่งพ่วงนะครับ ก็รอบนี้นะครับก็จะเป็นโรตารี่นะครับโรตารี่นะครับ ตัวนี้นัดก็อัดสต็อกไว้นะครับ ก็หมดหน้าขายแล้วล่ะท่านใดที่จะเอาไว้ปั่นนาปรังนะครับ มีทั้งเม็ด8เม็ด6นะครับ ตัวนี้ก็มีวางจำหน่ายนะครับ สนใจก็โทรมาได้นะครับ สินค้านอกฤดูกาลมันก็จะราคาเบาๆหน่อยนะครับ หรือว่าจะเป็นผานพวนนะครับ ผาน 5 24นะครับ22นะครับ เราก็มีวางจำหน่ายนะครับ ตอนนี้มาเป็นพ่วงเลยนะครับ ผาน 5 ผาน 6นะครับใบ 24 ใบ 22นะครับของNASAนะครับของดีนะครับมีคุณภาพนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ผมเป็นตัวแทนนะครับในเขตจังหวัดอุดรธานีและเขตจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สินค้ามือหนึ่งนะครับ ตัวนี้ของใหม่มือหนึ่งนะครับ สดๆจากเตาจากโรงงานเลยครับ ผลิตเสร็จใหม่ๆ ก็จัดส่งร้านณัฐแทรกเตอร์เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 091-861-1191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 063-313-0447 นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับ หรือว่าสินค้าตามฤดูกาลครับผานขุดมันยกล่องนะครับ เราก็มีวางอัดเต็มสต็อกให้กับลูกค้าโดยเฉพาะเลยนะครับ ขอบพระคุณในการติดตามและรับชมครับ